สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลายของ Vossen นะครับล้อตัวนี้ถ้าเป็นล้อแท้นะครับมันจะเป็น made in USA นะครับถ้าเป็น Vossen แท้นะครับว่าการที่หลักแสนที่ขอบ18นะครับผมจำได้เลยเคยเช็คราคาให้ลูกค้าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นล้อเทียบทั่วไปก็แล้วแต่งานนะครับล้อแท้นะครับพูดถึงล้อแท้เนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดแล้วนะครับจะมีอยู่หลายหลายผู้ผลิตนะครับอยู่ที่ว่ามาจากแบรนด์ไหนและประเทศอะไรหลักๆ ก็จะมาจากญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ยุโรปเช่นอเมริกา นะครับโดยประมาณนะครับที่มีชื่อเสียงนะ บ้านเราก็ใช้ได้เหมือนกันเช่นเลนโซ่นะครับอะไรแบบนี้นะครับพวกนี้เป็นงานทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 15 นะครับกว้าง 7 นะครับออฟเซ็ต35 นะครับ center bore อยู่ที่ 73 นะครับ center bore อยู่ที่ 73 นะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับติดตามคลิปเรามาหลายคลิปเนี่ยจะรู้เลยว่าส่วนใหญ่ล้อแฟชั่นถ้าขอบ 15 เนี่ยมันจะเริ่มที่ 7 นิ้ว นะครับคำถามคือทำไมเริ่มที่ 7 นิ้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ล้อเดิมเนี่ยที่เป็นขอบ 15 มันจะเริ่ม 5.5 นิ้วถึง 6 นิ้วแล้ว นะครับล้อแฟชั่นก็เลยทำให้มันกว้างขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เป็นจุดขายนะครับในการก่อถนนเอ่ยอะไรเอ่ยออกตัวนี้ขึ้นถ้าคุณอยากได้แบบนั้นไปใส่ล้อแฟชั่น นะครับแต่มันก็จะมี ข้อเสียเหมือนกันของการที่มันเพิ่มหน้าตัดพวกนี้ขึ้นก็คือมันจะกินน้ำมัน นะครับเพราะนั้นล้อพวกนี้จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใส่รถแต่ง เช่นทำเครื่องยนต์มานะครับออกตัวบางทีล้อมันฟรีสูญเสียพลังงานเปล่าๆเอาล้อหน้ากว้างเพื่อเกาะถนนไปใส่ขึ้นไว้จะออกตัวติดหนึบขึ้นประมาณนี้นะครับวัตถุประสงค์ของเขา นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะ สินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเช่นวงเนี้ยผมส่งต่อให้ในราคาหลักพันนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะระวังโดนแอบอ้างนะเบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปแล้วก็channel นี้เป็น channel ของเราเท่านั้นนะครับเรามีชื่อ channel เดียวนะครับอยู่เลยซอยเจเนเร21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ